น้องน่ารักน้องน้องถามว่าน้อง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 น่ารักคนหนึ่งที่รู้สึกว่า เออเขาเขา เป็นเด็กสู้ชีวิตอ่ะเป็นเด็กสู้ชีวิตซึ่งแบบเฮ้ยเก่งว่ะจะมีมีไอเดียมีอะไรนะเออแล้วก็เลยไปร่วมด้วยก็เลยรู้สึกว่าอย่างที่บอกเข้าไปในไลฟ์ไม่เน้นไม่เน้นเข้ารอบเน้นเข้าร่วม
เขาร่วมอย่าง
ขายได้แค่เจ็ดร้อยบ้านเองนะผมอ่ะก็เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
เพราะว่าของหมดเหลือแค่นี้
อ๋อ
ของมีแค่เจ็ดร้อยบ้านหมดแล้ว ผมผมกับกับแท็กจะค่อนข้างพิเศษหน่อย น้องก็ชอบลุกชั่ว
โอ้
น้องน้องชอบคนหล่อ
อ๋อ
แต่หล่อแบบชั่ว ซึ่งในวงการมีผมกับแท็กไงแท็กไปแล้วก็บอกพี่ดูชั่วดีกว่าผมเหมือนกันเลย เจนนี่เคยเจเจนนี่เจนนี่เคยบอกบอกว่าเจนนี่เคยบอกบอกว่า หนูว่า
นี้เนาะ
คนหล่อเยอะนะพี่แต่หล่อชั่วๆแบบพี่มีไม่กี่คนมีพี่กับพี่แท็กสองคน
ในมหกรรมเจนนี่กับเขาด้วย
ใช่ผมว่าผมว่ารู้สึกว่าผมแค่รู้สึกว่า เจนนี่คือเจนนี่รู้จักกันอยู่แล้วเป็นเป็นรู้จักกันอยู่แล้วเออหาจำเจนนี่เราแค่รู้สึกว่า เราแค่รู้สึกว่า มันเป็นมหกรรมหนึ่งที่ ที่ มันคิดได้หลายอย่างหนึ่งคือระบายของ ระบายของออกไปสองคือไปร่วมมหกรรมที่มันเป็นแบบว่าภาพ สามคือน้องน่ารักน้องน้องถามว่าน้อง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 น่ารักคนหนึ่งที่รู้สึกว่า เออเขาเขา เป็นเด็กสู้ชีวิตอ่ะเป็นเด็กสู้ชีวิตซึ่งแบบเฮ้ยเก่งว่ะจะมีมีไอเดียมีอะไรนะเออแล้วก็เลยไปร่วมด้วยก็เลยรู้สึกว่า อย่างที่บอกเข้าไปในไลฟ์ไม่เน้นไม่เน้นเข้ารอบเน้นเข้าร่วม
เขาร่วมอย่าง
ขายได้แค่เจ็ดร้อยบ้านเองนะผมอ่ะก็เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
เพราะว่าของหมดเหลือแค่นี้
อ๋อ
ของมีแค่เจ็ดร้อยบ้านหมดแล้ว คือผมผมผลิตไม่ได้เยอะผมล็อตนี้ผมผลิตมาแค่ประมาณแค่หมื่นหมื่นกว่าซองสองอย่างก็สามหมื่นกว่าซอง ก็แค่นั้นเองแล้วเราผมขายมาประมาณสองสามเดือนแล้วอะสองเดือนกว่าแล้วอะมันก็เลยรู้สึกว่าเหลือนิดเดียวแต่ว่าเราคำนวณแล้วว่าเจ็ดร้อยบ้านเราอะเหลือกำไรถึงเรานิดนึงโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยให้คนได้รู้จักคนแสนสองแสนคนได้รู้จักเพิ่มขึ้นก็โอเค ผมก็เสียแค่ค่านั้นแหละที่น้อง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 ขั้นต่ำของน้องห้าหมื่นนั่นแหละ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยก็คือเป็นค่าภาษีเขาด้วยห้าหมื่นสามพันห้าร้อยประมาณนั้นเอ่อยอดได้กลับมาประมาณห้าแสนกว่าบาทห้าแสนกว่าบาทแต่ว่าห้าแสนกว่าบาทเนี้ยมันจะมี เป็นค่าของซะส่วนใหญ่ จริงๆผมกำไรไม่เยอะซอสกำไรไม่เยอะเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอห้าห้าหมื่นห้าหมื่นหารพันเท่ากับต้องกำไรบ้านละห้าสิบบาทผมกำไรอยู่ประมาณนั้นน่ะต่อซองกำไรอยู่ประมาณนั้นเลยไม่เหลือแทบไม่เหลืออะไรเลยแต่แค่รู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราเราได้ระบายของ เราได้ระบายของแล้วผลิตล็อตใหม่ออกมาแล้วคราวนี้เรารู้แล้วว่า กะเพรากับซอสกระเทียมมีอะไรใครกินอะไรมากกว่าเราจะได้ผลิตแบบนั้นมากกว่ามากขึ้นอันนี้ก็เหมือนการระบายของออกอืม
แต่ว่าไม่ได้ถึงกับขาดทุนแบบนั้นบ้างไหม
คือต่อให้เอางี้ต่อให้ไม่ได้โลกสวยนะไม่ได้โลกสวยนะต่อให้รอบนี้ที่ไปแล้วขาดทุนน่ะ ผมก็ยอมขาดทุนเพราะผมที่บอกไงผมไปถึงผมบอกว่า น้องเจนนี่ไปดูในไลฟ์ได้เลยผมบอกเจนนี่มาพักกินข้าว
อ่า
มาพักกินข้าวไม่เป็นไรพี่ไม่ได้เน้นขายของพี่เน้นเข้าร่วมพี่บอกผมพูดคำนี้เลยต่อให้ขายไม่ได้ผมผมผมทำใจไปแล้วว่าต่อให้ขายไม่ได้อะมันก็มันก็ผมยอมยอมยอมเสียห้าหมื่น ยอมเสียห้าหมื่นแต่ว่าเออคนมารู้จักเยอะขึ้นแต่มันที่ไหนได้มันเรามีแค่เจ็ดประมาณเจ็ดร้อยตะกร้าหมด ก็เลยเอาโอเคมันก็เลยไม่ได้ขาดทุนอืม
มันจะไปรวมกัน
คือตอนนี้ต้องบอกงี้ โลกโซเชียลแม่งเชื่ออะไรไม่ได้อะ
อ่า
โลกโซเชียลเชื่ออะไรไม่ได้เลย มันอยู่ที่คนแล้วว่าคนจะเสพอะไรว่าคนตั้งเป้าไว้แบบไหนบางทีเขาอาจจะไม่ได้แบบโดนยกเลิกขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าแบบ ก็ทำให้มันมีให้มันเป็นดราม่าที่มันเป็นต่ออย่างเงี้ยคือโลกโลกออนไลน์ตอนนี้เชื่อเชื่ออะไรแทบไม่ได้อะเชื่อไม่รู้นะสำหรับผมนะผมโดนยกเลิกสี่ออเดอร์ สี่ออเดอร์ สี่ออเดอร์เองแต่ว่าเราเราไม่ได้เราไม่ได้เขาเรียกอะไรเราไม่ได้ เปิดเก็บปลายทางมั้ง เราจ่ายให้จ่ายเลยแต่แต่มันจะยกเลิกมันก็ได้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าแค่ผมแค่รู้สึกว่า อย่างที่น้องน้องน้องบอกก็จริงคุณไปจ่ายให้ Facebook อ่ะ ห้าพันหมื่นหนึ่งแต่เวลาคุณไม่ได้ยอดไม่ได้คืนนะแต่อันนี้พอไปเดมาเจนนี่เขาก็ให้คืนเราก็ต้องเราก็ต้องยอมเขาอ่ะไม่ไม่รู้ผมผมแค่รู้สึกว่า
คือเขาก็แฟร์
ทุก ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงผมพูดอย่างนี้ดีกว่าคุณจะเอาอย่างเดียวไม่งั้นคนรวยทั่วทั่วโลกไปหมดแล้วทุกการลงทุนมีความเสี่ยงผมมาตั้งร้านเนี่ยผมไม่รู้หรอกลูกน้องวันหนึ่งผมเสียค่าน้องน้องประมาณสี่ห้าพัน
ค่ะ
วันหนึ่งสี่ห้าพัน ผมไม่รู้หรอกว่ากำไรผมเท่าไหร่ บางทีอาจจะขาดทุนก็ได้
ต้องลงทุน
เอาแต่ก็ต้องลงทุนแล้วก็ต้องบอกว่าทุกการลงทุนมีจะเอาอย่างเดียวก็ไม่ได้ คุณจะมาแบบโอ้ยแปดแปดพันแปดหมื่นบ้านแสนบ้านแล้ว คุณจะไม่มีการยกเลิกเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องมีอย่างที่บอกความการค้ามันต้องมีคนอุตริอ่ะ
อืมค่ะ
อยากกดเล่นกูอยากกดเล่นก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้คุณยอมคุณยอมเสี่ยงไหมล่ะถ้าคุณยอมเสี่ยงคุณก็ไปแต่ถ้าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้คุณก็ไลฟ์อยู่บ้าน คุณจะได้โทษใครไม่ได้แค่นั้นเองอืม
แต่ถ้ามีโอกาสดีๆอย่างนี้อีกอยากไปร่วมกับน้อง
ไป ไปเดี๋ยวจะไปอีกตอนนี้กำลังผลิตซอสใหม่อยู่ฮะไปไปอีกเดี๋ยวจะไปอีกน่าจะ น่าจะสักสิบห้าวันหรือยี่สิบวันซอสน่าจะเสร็จคราวนี้เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวจะไปอีก
ก็คือเร็วๆนี้เนาะ
ก็เร็วๆนี้ฮะเดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีก
จะมีแบบเทซอสราดกล้ามเลยไหมหรือ
เคยคิดแล้ว เคยคิดแล้วน่าจะโดน TikTok แบน
อ๋อ
สองคือแสบ
อ๋อ
สองคือต้องทำ mock up มาคิดแล้วนี่เห็นไหมถามมาคิดตอบเลยแสบเพราะมันเป็นพริกไง
เพราะว่าซอสเราเผ็ด อ่า
แสบสองคือถ้าเทไปเนี่ยโอ้โหสนุกสนานเลย
เลอะเทอะ
เลอะเทอะไม่เอาเลยขนาดเราจะไปผัดให้เราจะไปผัดให้เจนนี่ในบ้านเรายังไม่กล้าทำเลยผัดให้ข้างนอกน้องก็น่ารักออกมาข้างนอกให้อะไรอย่างเงี้ย
แต่น้องเขาก็กรีดกราดพี่อาร์น่าดู
คืออย่างนี้ อย่างที่บอก ผมผมกับกับแท็กจะค่อนข้างพิเศษหน่อย
อ่า
น้องก็ชอบลุกชั่ว
เอา ยังไงนะ
ผม ก็นี่ไงลุกอย่างนี้ไง คือน้อง
ไม่ใช่พี่แท็กคนเดียวใช่ไหม
น้องน้องชอบคนหล่อ
อ๋อ
แต่หล่อแบบชั่ว
อ่า
ซึ่งในวงการมีผมกับแท็กไงแท็กไปแล้วก็บอกพี่ดูชั่วดีกว่าผมเหมือนกันเลย เจนนี่เคยเจเจนนี่เจนนี่เคยบอกบอกว่าเจนนี่เคยบอกผมว่า หนูว่า
ชอบแบบนี้เนาะ
คนหล่อเยอะนะพี่แต่หล่อชั่วๆแบบพี่มีไม่กี่คนมีพี่กับพี่แท็กสองคน เออหล่อชั่วๆเรียกหล่อชั่วๆหล่อชั่วๆอะไร
แล้วเราภูมิใจไหมหรือว่าแปลก
ดี เฮ้ยผมชอบผมก็ที่ ทุกวันนี้จริงๆมีคนมาให้ผมแบบให้ผมให้ผมไปทำศัลยกรรมเกี่ยวกับหน้าเยอะมากเลยว่า
ๆอ่า
ให้ผมไปแบบทำนั่นทำนี่ทำโน่นเออให้ผมแบบแล้วคุณจะหล่อกว่านี้เยอะมากเลยอะไรประมาณเนี้ยไม่
เกาลงเกาหลี
โรงพยาบาลเขาถามว่าทำไมพี่ไม่ผมกลัวลุคแบดผมหาย
เออใช่ไหมถ้าเราไปทำ
ผมกลัว look ผมกลัว look look เนี้ย look หน้าผมเกิดไปทำอ่ะสมมติไปทำจมูก เกิดจมูกแม่งแหลมเนี้ย แล้วก็แบบว่า แล้วก็แบบว่า หายไปอ่ะ look หายไปอ่ะ มันทำไงอ่ะก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าแล้วจะกลับมาจะกลับมาแบบเนี้ย ก็ก็ยากนะไม่เอาอ่ะไม่ไม่ทำ
แล้วที่มีลงว่าเจนนี่เขาเหมาหมูกรอบอันนี้จริง
จริงจริงเจนนี่เดี๋ยวเจนนี่เหมาหมูกรอบไปทำโรงทานนะฮะแต่ว่าสามร้อยโล ก็ที่บอกว่า
ก็เหมือน
สองสามร้อยโลสองแสนกว่าบาทนะ แต่ผมคิดราคาส่งไงผมคิดราคาส่งไปประมาณเกือบสองสองแสนแล้วกันประมาณสองแสนนะผมก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจนนี่เจนเดี๋ยวเจนทำจริงๆอ่ะเดี๋ยวพี่เอาซอสกะเพราไปร่วมด้วยแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่อ่ะจะเป็นคนไปทอดแล้วเดี๋ยวทำให้ เอาภาพเอาไปเลยแต่พี่อยากทำให้พี่อยากทำให้
ก็คือเราก็อยากที่จะคุมวัตถุดิบอะไรให้ด้วย
ใช่พี่อยากทำให้พี่อยากทำให้เพราะว่ามันก็ มันก็ ไม่รู้เราเคยทำมาแล้วสองสามครั้งอ่ะเราเคยทำแบบนี้มาแล้วสองสามครั้งแต่ว่าครั้งนี้มันอาจครั้งแรกครั้งแรกทำมาประมาณร้อยห้าสิบโล ร้อยโลครั้งนี้สามร้อยโลก็น่าจะสนุกดีแล้วก็คนน่าจะได้เยอะเพราะครั้งที่แล้วได้มาเป็นพันได้เป็นพันบ้านเลยอ่ะเออไม่เป็นพันบ้านเลยก็เลยแบบเออรู้สึกแค่ เนี่ยผมเนี่ยผมเสียไปห้าหมื่นน้องมาเสียคืนผมแสนกว่า มันก็แฟร์ๆกันผมซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแลก
ช่วยกัน